นี้พี่แน็กจะพาไปเที่ยว ดีใจมากเลยตื่นเต้นสุดๆเลย สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะที่ช่องอาชัญ ชาแนล ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าพี่แน็กชาลีจะพาเราไปเที่ยวสวนสยามนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นครั้งแรกของเราที่เราเคยไป ครั้งแรกที่มาเหยียบกรุงเทพมหานคร ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะทุกคน ตามไปดูกันเลยว่าจะสนุกแค่ไหน เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราสองคนด้วยนะคะทุกคน ไปกันเลย นี่พี่แน็กจะพาไปเที่ยว ดีใจมากเลยตื่นเต้นสุดๆเลย
นี่ไปเห็นช่างยุ้ยกี้
ไปเที่ยวกัน ตื่นเต้น
ยาวไปเห็นปุ๊บโอ้ยขาสั่นตั้งแต่ทำไมมันดู
ไปไหนไปทางไหน
จอดยาก
จอดรถกัน ถึงแล้ว สยาม โห สวยจัง
น้ำผมขับรถมาซื้อตัวไหน
เซเว่น
ตาหลงน้องไว้เต้
โอ้ สวยจัง
ได้นะคะแต่เข้าไปดูก่อนได้นะคะ
ค่ะ โอ้ยสวยจัง สวยที่สุดเลย
3 นาที รอ3 นาที ล้างมือก่อนครับล้างมือก่อนลูกถูมือครับถูมือถูมือครับถูมือก่อนครับ ล้างมือกันก่อนนะครับ เชิญเลยครับ เล่นนะครับ
อ่ะเล่นเล่นนะ
ของฝากวางไว้ได้นะครับ ตังค์
นักผจญภัยทุกท่านโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยไม่ควรปล่อยให้เด็กเล็กใช้บริการตามลำพัง เด็กอายุต่ำกว่า 7 ปีต้องเข้าร่วมการผจญภัยพร้อมผู้ปกครอง
นั่งกับเมีย
ขอความร่วมมือไม่นำอาหาร เครื่องดื่มสัมภาระ
อ่ะ
และสิ่งของขึ้นมาบนเครื่องเล่น และไม่เปลี่ยนที่นั่งหรือวิ่งเข้าออกจากเครื่องเล่นขณะที่เครื่องเล่นกำลังทำงาน
น้ำไม่ไหนกะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
Dear customers, for your own safety, please strictly follow these instructions. Children must be accompanied by adults at all times. Remain seated while the ride is operating.
เอาพี่เล็กก็
Do not run, get in, and get off the ride until it completely stops.
อ้ำอ้ำขี่กันลูกอ่ะ
Food and drinks are not allowed on the ride.
เอาพี่เล็กก็ขี่กันลูกอ่ะ ผมตก
ตกหรอก
สนุกจังเลย
หานั่งเอา
โอ้ยโยกด้วย โอ้ยโยกด้วย
อย่างนั้นเหรอ
อ้าว
ว่าโอ้
โยกด้วย โอ้ พาเด็กมาเล่นของเล่นวันนี้
มันใหญ่เลยเด็ก
มันบังเสา
ก็ฟัง เด็กน้อย เด็กน้อยอยากเล่น
โอ้ยมืด
เด็ก
โอ้ยสนุกจังเลย
เหมือนอายุ14เหมือนเดิม ดีละ น้องหมู
โอเคพอแล้ว ปิดกล้องเลย
เคย เห็นหมูขี่ม้าไหม
ปิดกล้อง